สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับนอกจากสู่เกม Prison Bee นั่นเองยูฮู และในครั้งนี้ผมจะพาทุกคนมาลองเอาตัว Stickman นี่ครับทุกคนแหกคุกกันครับ โอ้โห ใดๆมันไปขโมยเอ่อเงินทองของกระเจ้าแล้วเนาะในธนาคารถูกตำรวจจับบัดนี้ เอาเขามาอยู่ในคุก ที่นี่มันก็มีวิธีแผนที่สิหาทางออกครับทุกคนและเฮานี่ก็เป็นตัวซอยที่สิเอา คนนี้นะครับเนาะที่เขาชื่อ Stickman นี่ ออกจากคุกให้ได้ครับเอาเป็นว่าเข้าไปลองเล่นด่านแรกกันเลยดีกว่า ไปกันเลย หยุดนี่คือการปล้น นี่คือการจี้เอ้ยเอาเงินไปก็ได้เลยเออเออเออไปกลัวแล้วกลัวแล้วหยุดนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ แกถูกจับข้อหาขโมยเงิน โอ้ย อะไรกันเนี่ย เอาละครับ สิบวันในการแหกคุก เฮ้ย เราจะออกยังไงดีเนี่ย โอ้โหติดคุกมานี้มาสิบปีแล้วโอ้ยสิบสิบปีหรือสิบมือวะก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆติดนานแล้ว โอ้โห เอาเป็นว่ามันจะมีสามตัวเลือกให้เฮาแงะห้องนี้ออกไปได้ครับทุกคน ระหว่างเอาหัวโขกกับเอาอีหยังนี่ แล้วก็อันนี้เนาะครับเนาะเฮาลองเอาหัวโขกเบิ่งดีกว่า มา หัวโซบปกอกปก ปก ปกอื้อหือมันจะแตกใช่ไหมเนี่ย ก่อนจะแตกหัวฉันแตกก่อนเลยไหมว่า โอ้โหฟาวไปได้ห้าตานี้แสดงว่าการใช้หัวโขกกำแพงนี้ไม่ได้ผลนะฮะ อืมมีใครเห็นหรือเปล่า มีใครเห็นหรือเปล่า ไม่มี ใช้แผนสองอะจึบอะจึบทุบ ทุบ ทุบ อึบอึบเอ้ยทำอะไรนะว้ายเห็น โอ้โห สวยแล้ว แสดงว่าแผนสองนี้ไม่ได้ผลนะฮะ มาแผนต่อไปครับทุกคน มันสิเอ่อสลับกันนะครับเนาะก็สิเห็นว่าไอเทมข้างล่างนี่ วิธีที่ที่เฮาหาทางออกนี่มันสลับกัน เอาเป็นว่าเฮามาลองเอานี่ดีกว่า อะจึบ ก็ใช้แม่ไม้มวยไทยไปเลยสิครับ อะจึบแตกไม่เอ่ยแตกไม่เอ่ยแตกไม่เอ่ยโอ้โห มือเรายิ่งกว่าเหล็กแน่ เย่แล้วแล้วเฮาก็ผ่านไปที่เรียบร้อยครับทุกคน โอ้โหขอให้เฮาให้คะแนนเกมพร้อมครับว่าเฮาจะให้เกมนี้จักดาว ร้อยดาวก็แล้วกัน thank you ขอบคุณ มาด่านที่สองเจอหมาเฝ้าคุก โอ้โหเฮ้ยถ้าจะออกจากที่ไม่ได้ ต้องให้อาหารฉัน ให้อะไรก็ได้ขอแต่ว่าฉันอิ่มท้องในวันนี้ อุ้ยตายแล้วตายแล้ว โอ้โห ตัวฮอตสันดิกดิกครับทุกคน เอาเป็นว่าหมามันมากินกระดูก ก็ให้กระดูกมันเลยแล้วกัน เอาไปเจ้าหมาน้อย เอาไปกิน เฮ้เฮ้เอาไป อยู่นี่ เอ้ยเอ้ยกระดูกกระดูกจังหวะนี้ครับเฮาฝ่าไปดีกว่า ลันลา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 ขึ้นบันไดขึ้นบันได โอ้โห เจอทางออกแห่งแสงสว่าง เรียบร้อยครับทุกคน เย้ วันที่แปดครับ ตอนนี้เฮาต้องไปด่านต่อไป อะจึบฮึบเอาละครับ ตอนนี้เฮาอยู่เทิงหอคอยของคุกครับทุกคน อื้อหือมีลวดหนามพร้อมครับ เอาละครับเฮาสิข้ามไปตึกฝั่งตรงข้ามได้จังใดโดยมีเสือกไม้แล้วก็ เอ่อ บันได เอาเป็นว่าเอาเชือกเรียกกันแล้วกัน จะผ่านไปได้หรือไม่เอ่ย โอ้โห จังหวะนี้ ใช้ทักษะสูง เอ้ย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 ตกตกโอ้โห ไม่ผ่าน อะจึ๊บโอ้โหมันสูงเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห น่ากลัวเอาละครับวังหันห้อพัน บันไดน่าจะได้ผล เอาบันไดเลยก็แล้วกัน อึบอึบอึบโอ้โหบันไดได้ผลอีหลีครับทุกคนเย่เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถข้ามมาตึกฝั่งตรงข้ามได้ครับทุกคน อึบ ลงมาชั้นล่างเจอกับเครื่องซักรีดแล้วก็ตำรวจที่เฝ้ายามอยู่หน้าห้องเครื่องซักรีด เอาเป็นว่า ตอนนี้เขาต้องแบบพรางตัวหลบอยู่หม่องใดหม่องหนึ่งก่อนที่ตำรวจนั่นเข้ามาในห้องนี้ รีดไหนวะ รีดใดอะ รีดในนี้แล้วกันแล้วกัน แม่นรีบ่หรือจั่งใดอื้อหือพรางตัวหลบไปกับอันนี้ สิเห็นบ่เนาะสิเห็นบ่ โอ้ยรอดเออเฮ้ยผ่านเสย เฮ้ยออกมาข้างนอกเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนใกล้จะถึงทางออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว้าว จังหวะนี้เราต้องหาทางออกจากรั้วครับทุกคนรั้วนี่มันมีกระแสไฟฟ้าแล้วก็มีหนามที่คอยเป็นอุปสรรคที่บ่ให้เราสามารถออกไปจาก เอ่อ ออกไปจากห้องขังได้ออกไปจากคุกได้ประมาณนี้ครับ เอาเป็นว่า เราสิเฮ็ดจั่งใดระหว่างปีน ตัด หรือกระโดดข้าม เอาเป็นว่าเราลองมาปีนกันดีกว่าครับทุกคนอะจึ๊บ มา จะปีนแล้วนะอะจึ๊บอะจึ๊บเอื้อโอ้ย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 สัดสัดสัดโอ้โหฟาวไปทันที ชึบอือหือ มาด้านมาโรงอาหารครับทุกคนมันโรงอาหารหรืออิหยังนี่ พ่อนักกล้ามขนาดใหญ่ที่ข้อสิขาเราได้ตลอดเวลา เป็นว่า ตอนนี้เราจะโทรแจ้งอิหยังบ่มันมีไอเทมสามไอเทมเดี๋ยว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  มันต้องการสูบบุหรี่แท้กูว่า เอาลองให้เขาสูบบุหรี่สักนิดนึงเอาไป ไม่ชอบบุหรี่ฉันไม่สูบบุหรี่ มีปัญหาอะไรไหมโอ้โห ไม่ผ่าน มา เขาสิมักอันไหนวะ ระหว่างโทรศัพท์บ่หรือจั่งใดเราเอาโทรศัพท์ เราเอาโทรศัพท์ครับทุกคนเอาโทรศัพท์ไปโทรหาลูกหาเมียไม่เอามานี่ <laughs> ง่ายแค่นี้แหละ ผ่านไปที่เรียบร้อยผ่านอยู่ผ่านอยู่ มาด่านต่อไปเป็นด่านสนุกเกอร์นะฮะ มีตำรวจเฝ้าหน้าประตูพร้อม เฮ็ดจั่งใดดีวะด่านนี้มันต้องมี เอ่อสิ่ง แบบสนที่น่าสนใจสิ่งแบบเร้าให้ตำรวจนี่ สนใจสิ่งอื่นประมาณนี้ครับ ฉะนั้น เปิดรีโมท เพิ่มความน่าสนใจให้ตำรวจ ฮ่าฮ่าเรียบร้อย เย่แล้วแล้วเขาก็ไปวันที่ห้าครับทุกคน อึบ อือหือถึงห้องนี้เป็นที่เรียบร้อย ห้องจะเข้าห้องใดครับทุกคน ระหว่างห้องวิทยาศาสตร์ ห้องศาสนา แล้วก็ห้องพยาบาล เอาเป็นว่าไปห้องพยาบาลก่อนกันแล้วกันกระจึบ เข้าห้องมา เจอ เตียงนอนเตียงหนึ่งนะฮะ จังหวะนี้ อือหือ เจออะไรหรือเปล่า ไม่มีใครก็วิววิวไปเลยสิครับ เย่ผ่านแบบหวุดหวิด เอาละครับมาห้องต่อไป มีแพทย์คนหนึ่งกำลังนั่งตรวจวินิจฉัยของโรคแล้วครับเนาะ โอ้ยวันนี้มันงานยุ่งเหมือนกันนะเว้ย โควิดก็ระบาดช่วงนี้น่ะ โอมิครอน โอมิครอนอะไรมากมาย ฉะนั้นเราต้องรักษาสุขภาพร่างกายให้ดี เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังตรวจวินิจฉัยโรคโควิดโอมิครอนอยู่นะครับ จะเห็นได้ว่ามีไวรัสแปลกๆตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปหัวกะโหลก อื้อหือเข้าอยู่นั่นละ จังหวะนี้เขาต้องปลอมตัวเป็นแพทย์ครับทุกคน จะได้ บ่เป็นที่สงสัยของเหล่าแพทย์เหมือนว่า ปลอมชุดเลยกันแล้วกันลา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  โอ้โห เนียนไหมเนี่ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป โอ้โห ฟาวครับทุกคน ใดๆก็มาถึงห้องนี้ทั้งที่ปลอมตัวเป็นผีเลยกันแล้วกัน หวังว่าตอนนี้สิผ่าน มาแล้วค่ะผีมาแล้วค่ะผีมาแล้วค่ะกลัวไหมเอ่ยกลัวไหมเอ่ย เออแต่ได้ยินเสียงอะไรมันโหยหวนอยู่แถวนี้นะเนี่ย นี่เอายาไปกิน อ้าว คงสิเหลือวิธีสุดท้าย คงสิเหลือวิธีสุดท้ายเท่านั้น เอายานี้ไปเลยกันแล้วกัน อ่าหมอครับ หมอครับ อ่ะยาไปกินอือหือโอ้โหโอ้โหเอะสลบแป๊บ เอาละครับจังหวะนี้ปีนหนีทันทีครับไปช่องระบายอากาศ ฮึบฮึบฮึบเขาตรงนี้ออกจากคุกนี้ให้ได้เอ้ยเจอหนูเมยไอ้หนูบ้าแกมาทำอะไรในรูของฉัน จังหวะนี้ หนูนี่มันต้องมากินชีสแท้แน่นอนเอาไปชีสอันหนึ่งเอาชีสมาอืม thank you เยอะ งับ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  ไปแล้วครับไปแล้วหนูไปแล้ว ต่อจากนั้นเขาก็ไปเลยเมจะรออะไรเล่าไปไปไปฮึบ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  อืมหนังสือเรื่องนี้มันน่าอ่านอยู่นะโอ้โหมีพระเอกกับนางเอกด้วย ข้าอ่านไปโหลดครับอ่านไปโหลด ตอนนี้ผมสิฟ้าวหนีออกจากคุกแห่งนี้ โดยการ ใช้มนต์สะกดตำรวจ ลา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 อือหืออือหือ นี่มันเสียงอะไรโอ้โหเคลิ้มไปทั้งสองคนเลย โอ้โหตาว่าหันเคลิ้มครับทุกคนมันเป็นมนต์สะกดเฮ็ดให้เราทั้งสองคนนี้เคลิ้มไปพร้อมกันเอาละครับจังหวะนี้ ใส่เอียงดีกีตาร์ไปเลย ไปวงล็อกอะจบอะจบอะจบเฮ้อเฮ้อไปโอ้ยเสียงอะไรกันมันหนวกหูชิบหายเออเจอมันแล้วเจอมันแล้วมันแหกคุก เรียบร้อย